เราจะพูดถึงโปรแกรมจิต ของเราทุกๆวัน นั่นคือการเปิดสวิตช์ ของความรู้สึก ที่ทรงพลัง มีชีวิตชีวามีความกระตือรือร้น สื่อสารกับตัวเองเหมือนกับ confirm ว่าเราจะจะสนุกสนุกสนานกับชีวิต จะทำงานด้วยความรู้สึก ของความท้าทายของความรับผิดชอบ ของความรู้สึกเชิงบวก กฎทุกๆข้อแห่ง แห่ง The Law of Attraction หรือกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันเริ่มต้นจากการเอาใจใส่ เริ่มต้นจากความรักเริ่มต้นจากความรู้สึก ความรู้สึกดีๆที่เรามีต่อชีวิตที่เรามีต่อตัวเราเอง ที่เรารู้สึกถึงความ ถึงความท้าทายถึงความปรารถนาถึงความตั้งใจ ที่จะรู้สึก มุ่งมั่นกับชีวิต ดังนั้นกฎแห่งแรงดึงดูดจึงเป็นกฎแห่งการสั่นสะเทือน สั่นสะเทือนแรงปรารถนา สั่นสะเทือนเจตจำนง เพื่อให้เรารู้สึกฟินรู้สึกคูลๆกับชีวิต และในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความ ความเป็นไปได้ที่เราจะโฟกัสกับมันที่จะสื่อสารกับตัวเองที่จะสื่อสารกับโลกใบนี้ ผ่านผู้คนผ่านประสบการณ์ ผ่านความรับรู้มากมายที่เราจะเข้มแข็งที่เราจะใจเย็น ที่เราจะมีสติปัญญา ที่เราจะสงบ แค่อัปโหลดหรือเปิดสวิตช์ชีวิต หรือ reset ตัวเองทุกๆวัน reset ตัวเองทุกๆวัน มีวินัย ตรงเวลารับผิดชอบใจเย็นผ่อนคลาย ร่าเริงและมีรอยยิ้ม ทุกอย่างที่เรากำลัง follow หรืออัปโหลดเข้าไปในจิตของเรา มันคือการ reset ระบบของจิตใต้สำนึกใหม่ จิตใต้สำนึกของ ของคนที่มีความกระตือรือร้นในชีวิต จิตใต้สำนึกของคนที่รู้สึกถึงความสงบถึงความสุขและความโชคดี ที่เราจะใช้ชีวิตในแต่ละวันแบบ cool cool feel feel เต็มคาราเบล และมันคือความรู้สึก ที่เราสามารถ ที่จะสร้างความเป็นไปได้ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกๆวัน อ่อนโยนขึ้น ใจเย็นขึ้น แล้วก็ รู้สึกกับชีวิตอย่างลึกซึ้ง แล้วเราจะดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาที่เราเรียกว่าการวาบวาบความสำเร็จวาบสิ่งที่เรียกว่าความ ความสำเร็จความสุขหรือความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นจากการ ลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับชีวิตลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับตัวเอง แล้วเราจะรู้สึกว่าชีวิตมัน Amazing สนุกสนานอย่างแท้จริง อย่าลืมนะครับว่าเราคือผู้เปิดสวิตช์ ความสำเร็จผู้เปิดสวิตช์ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ให้กับตัวเอง นี่คือ วันพิเศษทุกๆวัน ที่เราแค่ ที่เราแค่เปิดสวิตช์ จิตวิญญาณของเราเปิดสวิตช์ความสำเร็จเปิดสวิตช์ ชีวิตที่เราปรารถนาและลงมือทำมันด้วยความรู้สึก สนุกสนาน รื่นรม และเต็มไปด้วยความท้าทายอย่าง อย่างตื่นเต้น และเต็มไปด้วยความ สำเร็จอย่าง ชัดเจนที่เริ่มต้นจากความรู้สึกนี้พร้อมๆกับผมครับ